ด็กเนี่ยแทบเรียกว่ายังไม่เคยเจอนะ
จะเกิดขึ้น อ๋อค่ะ
ในเด็กเล็กๆเลยตั้งแต่เกิดมา
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนกระทั่งเด็กอ่อนเด็กวัยเรียนวัยรุ่น
ค่ะ
วัยทำงานอย่างอายุตั้งแต่10กว่า20 30กว่านี่ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอนะคะ
แต่เริ่มเจอแล้ว40ขึ้นมา
อ๋อ
แต่ยังน้อยนะ40 50ถ้าเจอนี้ถือว่า เร็วไปด้วยซ้ำแล้วก็ในปัจจุบันยังเจอน้อยมาก
ค่ะ
เรียกว่าน้อยมากนะครับไม่ถึง
ค่ะ
1% เลยของประชากรหมดแต่จะเจอมากขึ้นเมื่ออายุ65ปีขึ้นมา
ค่ะ 65 ปีนี่เจอแล้ว
ประมาณ 5% 10% เท่านั้นเองแต่พออายุมากไปอีก
ค่ะ 70 80
70 80ก็จะเจอมากขึ้นเป็น 30% 50% ของกลุ่มของคนอายุ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
80นะฮะ
อัลไซเมอร์นี่สามารถติดต่อกันได้ทางพันธุกรรมไหมคะคุณหมอ
อันนี้เนี่ยในทางงานวิจัยเนี่ยเชื่อว่าพันธุกรรมมีส่วน
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างเช่นในครอบครัวไหนเนี่ยที่มีประวัติ มีญาติมีพี่น้องโดยเฉพาะยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย
ค่ะ
คนในครอบครัวนั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากว่ามีงานวิจัยบางอย่างเขาติดตามคนเนี่ยคู่แฝด
ค่ะ
นะครับคู่แฝดคู่หนึ่งเนี่ย คนที่คนหนึ่งเป็นอัลไซเมอร์อีกคนหนึ่งมักจะเป็นอัลไซเมอร์ตาม
ค่ะ จะเป็นตามกันเลย
ใช่เพราะว่าอันนี้คือเรื่องของกรรมพันธุ์
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีติดตามดูคนในครอบครัวที่มีคนเป็นอัลไซเมอร์ก็
ค่ะ
จะมีคนเป็นอัลไซเมอร์ตามกันมาได้
ถ้าอย่างคุณพ่อเป็นคุณลูกมีสามารถ
โอ้ ความเสี่ยงก็สูงกว่า
ติด เป็น
ความเสี่ยงในการที่จะเกิดเป็นอัลไซเมอร์ได้เหมือนกัน
ความเสี่ยงเป็นแค่ความ
ใช่สูงสมมุติถ้า
อ๋อความเสี่ยงสูง
สมมติครอบครัว
ในการที่จะเป็นอัลไซเมอร์
นี้ครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ
ครอบครัวนี้ไม่มีคนเป็นอัลไซเมอร์เลย
ค่ะ
กับอีกครอบครัวหนึ่งมีคนเป็นอัลไซเมอร์อีกครอบครัวคนที่มีเป็นเนี่ยคนในครอบครัวนี้ก็มีความเสี่ยงสูงกว่าอีกครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ สูงค่ะ
นะ
โรคอัลไซเมอร์นี่ถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคที่น่ากลัวก็ต่อเมื่อ โรคนี้มีการพัฒนาไประยะที่ผมบอกไงถึงทำให้เสียชีวิตได้
ค่ะ อืม
นะครับน่ากลัวอย่างเช่นในโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเราอาจจะเคยได้ยินข่าวที่อย่างเช่นอีกอันหนึ่งที่อาการก็คือเดินออกไปนอกบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูก
อ๋อ
อันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับมันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อโรคมีความรุนแรงเยอะมากขึ้น นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะอย่างเช่นออกไปนอกบ้านเนี้ย แล้วก็นั่งรถไปไหนต่อไหนเนี้ยหลงเลยกลับบ้านไม่ถูกนี่คือความน่ากลัวคือเราอาจจะเสีย
ค่ะ
บุพการีหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เราแบบที่เป็นโรคเนี้ย
อืมนะคะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ไปไหนเนี่ยบางทีตำรวจหรือคนพลเมืองดีเจอคนดีเข้าไปก็อาจจะกลับพามาส่งบ้าน
แต่บางทีก็ไม่สามารถบอกได้ว่าบ้านอยู่ไหน
บอกไม่ได้เลยถ้าคนที่ป่วยแล้วออกไปข้างนอกบ้านเนี้ยบางทีจะหลงไปเลยนะ
อืม ค่ะ
ฮะ
เอ่
อันตรายมากถึงขั้นเสียชีวิตอย่างที่ผมบอกนะครับขึ้นอยู่กับระยะที่เป็น
อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ โรงพยาบาลที่รักษาด้านสมองโดยตรงเนี่ยนะคะ
ครับ
มีกี่แห่งคะ
จริงๆแล้วถ้าตามโรงพยาบาล ใหญ่ๆนะครับถ้าในกรุงเทพเนี่ยโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยก็มีเกือบทุกแห่ง
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คุณหมอที่จะทำหน้าที่ดูแลเป็นพิเศษเลยเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์เนี่ยก็เป็นคุณหมอทางด้านระบบประสาท
ค่ะ
อายุรกรรมระบบประสาทที่จะเป็นคนดูแลหรือคุณหมอที่เรียนมาทางด้าน เกี่ยวกับผู้สูงวัยผู้สูงอายุโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าตามต่างจังหวัด
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลจังหวัด นะครับหรือโรงพยาบาลศูนย์
อืม อย่างนั้นจะมี
จะมีคุณหมอทางด้าน
สำหรับรักษา
รักษาดูแลได้นะครับถ้ามีปัญหาไม่มั่นใจหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีญาติผู้ใหญ่เริ่มมีอาการสงสัยว่าจะมีอัลไซเมอร์ไหมก็
ค่ะ ค่ะ
ไปปรึกษาได้
ปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลประจำศูนย์
นะครับ ที่โรงพยาบาลประจำโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัดนะครับ
จังหวัด ค่ะ
อาจจะต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลใหญ่หน่อยนิดนึงถ้าเป็นโรงพยาบาลอำเภออะไรเงี้ยอาจจะยังไม่มีแพทย์ทางด้านนี้โดยตรง
อืม
แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลศูนย์เนี่ย
จะมีรองรับ
นะใหญ่ๆรองรับหน่อยโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะคะเป็นโรคที่เกิดกับผู้ใหญ่นะคะมีอายุสูงแล้วนะคะก็ถือว่าผู้ใดที่มีอยู่บ้านมีผู้ใหญ่นะคะก็สมควรสิดูแลป้องกันรักษากันอย่างดีนะคะช่วงหน้ายังเฮาสิยังคงมาคุยกับคุณหมอนะคะเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ในช่วงที่2นะคะในเบรกที่2นี่เราก็ยังพูดคุยกันในเรื่องของโรคอัลไซเมอร์กับคุณหมอกันต่อนะคะคุณหมอก็ได้บอกนะคะว่าโรคอัลไซเมอร์นี่สิมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันถ้าหากเกิดในขั้นรุนแรงนะคะ คุณหมอคะ โรคอัลไซเมอร์นี่สามารถจะมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นกับผู้ป่วยได้ไหมคะ
ครับ ถ้า ผู้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์แล้วเนี่ยนะครับโรคแทรกซ้อนที่อาจจะตามมาได้นะคือ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยก็อันตรายต่างๆ จากพฤติกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น พอเริ่มเป็นอาการมากขึ้นเนี่ยพฤติกรรมบางอย่างจะไม่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับ อาจจะไม่ยังเรียกว่าเป็นโรคแทรกซ้อนนะอาจจะเรียกว่าผ
ผลกระทบ
ลจากการผลกระทบจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่น
ผลข้างเคียง
สมมุติการลืมกระเป๋าสตางค์เนี่ยเคยมีว่าบางคน
ค่ะ
ถ้าลืมปกติเนี่ยมันก็จะลืมวางบนโต๊ะบนอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนอัลไซเมอร์อาจจะลืมไว้ในตู้เย็น เอาไปแช่ตู้เย็นซะอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
หรือบางทีใช้มีดทำกับข้าวอะไรพวกนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ใช้ผิดวิธีหรืออาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อคนเองและคนรอบข้างได้
ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่เป็นอัลไซเมอร์เยอะๆจนเกิดอารมณ์มากๆโมโหอะไรเงี้ยก็อาจจะ ทำให้อาจมีทำร้ายคนอื่นได้เหมือนกัน
โมโหรุนแรง
โมโหรุนแรง
อารมณ์จะแปรปรวนนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์
ใช่ ใช่ถ้าคนที่ดูแลเนี่ยหรือคนใกล้ชิดในบ้านเนี่ย ไม่เข้าใจนะครับและมีการติ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีอาการแล้วลูกหลานแบบไม่เข้าใจเงี้ย
ค่ะ
และอาจจะไปว่ากล่าวพฤติกรรมที่ผิดปกติเนี่ยอาจจะทำให้อาการมันมากขึ้น
ค่ะ
ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ดูแลหรือลูกหลานที่ใกล้ชิดเนี่ยจะต้องเข้าใจเลยว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์จริงๆเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลแบบประคบประหงมเลยนะครับการว่ากล่าวการติเตียนการพูดจาไม่ดีเนี่ยต้องห้ามเด็ดขาดเลยเพราะจะยิ่งไปทำให้อาการมันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โรคแทรกซ้อนที่สำคัญจนสุดท้ายเนี่ยคืออย่างที่ว่าก็คือ อย่างเช่นเป็นมากจนกระทั่งกินข้าวเองก็ไม่ได้ต
อื้ม
องใช้สายยาง นะครับอาจจะเกิดโรคปอดโรคติดเชื้อที่ปอดเนื่องจากสำลักอาหารนะครับคนที่หรือว่านอนอยู่บนเตียงไม่ลุกเลยกระเพาะปัสสาวะอักเสบติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ
เกิดแผลในร่างกายหรือเงี้ยต่างๆนะครับแผลกดทับติดเชื้อเนี่ยอันนี้คือเป็นระยะที่เป็นโรคแทรกซ้อนที่เป็นกับคนที่เป็นอัลไซเมอร์ที่อาการเยอะ
ค่ะ อืม รุนแรง
ใช่ครับ
ค่ะแล้วเราจะมีวิธีบำบัดผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ยังไงคะ
ก็ตั้งแต่ เริ่มรู้ระยะแรกๆเป็นน้อยๆนะครับวิธีการรักษาก็มี
ค่ะ
ถ้าวินิจฉัยได้ตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็พาไปพบคุณหมอเนี่ยก็จะ มีตั้งแต่วิธีบำบัดดูแลด้วยตัวเองกับญาติใกล้ชิด
อืม
นะครับก็คือพยายามที่จะช่วยเหลือคนที่เป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
นะครับช่วยบอกพฤติกรรมหรือช่วยบอกกิจวัตรประจำวันอะไรต่างๆเนี่ยที่ผิดปกติไปที่ในระยะที่เป็นน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเช่น ถ้า มีการหลงลืมเนี่ยเราอาจจะต้องทำบันทึกช่วยจำในตอนที่เป็นน้อยๆอาจจะจดรายการอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
หรือถ้าเป็นมาก กันอย่างเช่น สมมุติอย่างที่ผมบอกโดยเฉพาะ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยต้องออกไปนอกบ้านเนี่ยถ้าเขาแบบออกไปนอกบ้านเนี่ยอาจจะต้องมีการจด ที่อยู่ชื่อเบอร์โทรศัพท์ผู้ที่ติดต่อได้
ติดป้ายไว้เลย
อาจจะติดตัวให้เห็นหรือว่าใส่ในกระเป๋าถ้าติดตัวได้ก็ดีเป็นป้ายแสดงก็ดีหรือว่าใส่ในกระเป๋าอาจจะใส่ไว้หลายๆที่หน่อยกระเป๋าเสื้อมั่งกระเป๋ากางเกงมั่งกระเป๋าสตางค์มั่งบางที
ค่ะ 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 เผื่อผู้ป่วยหลงลืม
หลงลืมแล้วคนมาพบ
ดึงออกไปค่ะ
อาจจะดึงอะไรเงี้ย แล้วก็คนที่มาพบเนี่ยอาจจะ เอาข้อมูลจากนี้มาส่งตัวถูกนะครับ
ค่ะ นี่ก็ช่วยผู้ป่วยอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่เป็นการช่วย ก็สิ่งที่สำคัญในการดูแลคืออย่าพยายามตำหนิติเตียนว่ากล่าวดุว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ทำไม สอนไม่จำทำไมขี้ลืมทำไมทำอย่างนี้ไม่ถูกอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกก็ยิ่งจะทำให้อาการเป็นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
บางทีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวไปทำให้เกิดอันตรายได้นะ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะโรคอัลไซเมอร์นี่ก็คือเป็นโรคที่ต้องให้ความดูแลเอาใจใส่กับผู้ป่วยอย่างมากเลยนะคะนี่ก็คือข้อสำคัญในการดูแลผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์นะคะ